สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านชวนชมนะครับเช้าเช้าเจอกันอีกนะครับผมโอ้ตัวนี้ครับอาลาก็สวยดีนะครับเพื่อน โอ้ตัวนี้ใครอยากได้เนาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้อ้วนๆแบบนี้นะครับไปตั้งโชว์หน้าบ้านนะครับเพื่อน จัดไปครับสามร้อยบาทนะครับรวมจะส่งให้นะครับตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันนะใครที่อยากได้แบบนะครับตรงนั้นจะเป็นวังนมนะครับวังนมหมูป่านะ นะครับสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับใหญ่ๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมีตำหนินิดนึงนะครับมีตำหนิมีรอยนะครับเป็นแผลเน่านิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับตัวนี้ค้างไว้ก่อน นะครับมุมนี้สวยดีนะครับพอจัดออกมานะครับก็ จัดออกมาใหม่นะครับ จัดออกมาใหม่ๆสวยๆนะครับอันนี้จะเป็นอืมนะครับน้องดอกขาวนะครับกระปุกทอง กระปุกทองดอกขาวสะใจดีครับมันกระปุกทองแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับต้นละสามร้อยนะครับมันใครที่อยากได้นะครับ สวยๆนะครับมุมนี้ มาดูมุมนี้ครับที่จัดใหม่กันนะครับเพชรบ้านนา สวยๆครับมาดูอาราบิกครับกันบ้างครับเผื่อเพื่อนๆเบื่อแบนเพชรบ้านนานะครับ อาราไม้เก่านะครับไม้เก่า อ้วนนะครับอ้วนแบบนี้เลยนะครับ อืมนะครับ ตัวนี้ครับใครที่สนใจก็โอ้งามนะครับเพื่อน ดูลำต้นนะครับดูลำต้นนะอยู่ในกระถางสิบสี่นิ้ว ใหญ่ๆเลย ครับต้นนี้ก็พันสองร้อยบาทนะครับใครที่อยากได้นะครับ ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ใครอยากได้เป็นกิ่งปะการังกิ่งเยอะมากนะครับเพื่อน รากนี่ผิวเป็นไหวเป็นสายน้ำเลย พันสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับอยู่ในกระถางสิบสี่นิ้วต้นใหญ่ๆครับส่วนต้นนี้โอ้ยสะใจมากนะครับอันนี้เป็น นะครับนางพญาครับ นางพญาเป็นไม้กิ่งดำนะครับกิ่งเลื้อยโอ้ใบสวยนะครับใครที่ไม้ใครที่ชอบไม้ชอบพันธุ์ดูใบนะครับเพื่อน สวยดีนะครับต้นนี้อยู่ที่พันสี่ร้อยบาทนะครับสวยมากนะครับ ใครที่ชอบไม้ที่ราก โยงๆนะครับรากโยงๆแล้วก็พอราก พอพอออกมานะครับมันก็จะแบบ ดูคลาสสิกนะครับคลาสสิกไปอีกแบบ นะครับพวกนี้ นะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดจอเคาะใจด้วยนะครับผม รับครับวันนี้ก็สวยนะครับเพื่อน สวยๆแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกไป เลี้ยงกันนะครับโอ้โหตัวนี้สวยครับเพื่อนฟอร์มดีมาก ดูดูรากครับเพื่อนดูรากอยู่ในกระถางสิบสี่นิ้ว นะครับแล้วก็ทรงเป็น พุ่มแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนตัวนี้นะครับ พันสามร้อยบาทนะครับรวมจะส่งให้ครับดอกก็จะเป็นแบบนี้นะ ดอกเป็นแบบนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อน ใครที่ชอบต้นนั้นนะครับ เป็นนะครับ คลาสสิกดีนะครับ เป็นไม้สายเก่านะครับเพื่อน ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับใครที่อยากได้ก็จัดไปครับห้าร้อยห้าสิบบาท สวยนะครับใครชอบทรงทรงรากเป็นแบบนี้แหละนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับดอกเป็นแบบนี้ นะครับ ต้นนี้พ่อค้าจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้นะแต่สวยครับคลาสสิก คลาสสิกมากนะเพื่อนเพื่อนดูครับ รากสิบสองนิ้วชนกระถางแล้วนะครับ นะครับสวยๆแบบนี้เลย มาทางนี้บ้างครับเพื่อน ตัวนี้ก็ เป็นบรรณาครับตัวนี้เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สวยครับเจสันรับไปแล้ว ใครอยากได้ไม้สายดอกตัวนี้นะครับไม้สายเก่านะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนสวยเลยนะครับเพื่อน กิ่งแบบนี้เลย ดอกดีนะครับสามร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆครับเพื่อน ใครอยากได้ราชินีดำครับ ราชินีดำรากตะขาบนะครับเพื่อนตัวนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อน เป็นราชินีดำ ห้าร้อยห้าสิบบาท สวยๆนะครับเอามาอาลาพวกนี้ครับ อาลาขวดใหญ่ๆ ขวดใหญ่ๆแบบนี้นะครับต้นนี้ก็สวยงามนะครับ สองร้อยนะครับสองร้อยแปดสิบบาท ต้นนี้ก็เช่นกันครับราคาเดียวกันสองแปดศูนย์ สวยๆนะครับใครที่ชอบอลาเนาะ สองแปดศูนย์ ครับส่วนต้นข้างหลังครับผมสามร้อยยี่สิบบาทนะครับเป็นไม้ดำนะครับอันนั้นจะเป็นน้องอึ่งนะครับ กิ่งสวยนะครับน้องอึ่ง สามร้อยยี่สิบบาทครับต้นนี้ น้องอึ่งนะครับสวยๆเลยทีเดียวนะครับอยู่ในกระถางใหญ่ครับ ส่วนนี้เป็นไม้สายเก่าครับเพื่อนรากสวยนะครับเพื่อนไม้สายเก่า สวยๆครับราคาไม่แพงครับจากสวนผมนะครับเป็นเพราะว่าผมเลี้ยงแบบ ปลอดสารพิษนะครับ ใบกำปูกับแกลบนะครับใบกำปูกับแกลบกับกาบมะพร้าวสับเพื่อนๆครับใบกำปูล้วนๆนะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือไม้ปลอดสารพิษเลี้ยงแบบธรรมชาติ ครับสวยๆครับต้นนี้ก็สวยนะครับใครที่อยากได้ต้นนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับกิ่งรากได้กิ่งได้นะครับ ใบใบสวยนะครับเพื่อนอันนี้จะเป็นไม้สายเก่านะครับอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นวังวานอนนะครับเพื่อน ใครอยากได้วังวานอนสวยนะครับรากครบดูดูเดินแบบนี้เลยนะครับ ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับเนาะ สามร้อยห้าสิบบาทนะใครที่อยากได้ อันนี้เป็นราชินีสายเก่านะครับใครอยากได้ราชินีสายเก่าเด้อ ตัวนี้พ่อค้ายังไม่ได้ไปเปลี่ยนกระถางให้เลยนี่นาบ้านนา กดไลค์มาเรื่อยๆครับผม อ่าตอนนี้ใครอยากได้รากสวยๆนะครับรากสวยๆนะครับ รากสวยๆแล้วก็กิ่งใบฟอร์มได้ด้านนี้นะครับ สวยงามนะครับเพื่อน ตัวนี้ก็เหมือนกันครับใครที่อยากได้ต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับพัน สองร้อยบาทนะครับกว่าจะเลี้ยงได้แบบนี้นะครับพี่ไม้ห้าปีกว่าๆนะครับ พันสองร้อยบาท อ่ะตัวนี้ ราชินีครับใครอยากได้ราชินีโคนใหญ่ๆนะครับ อ่านะครับฟอร์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า กิ่งหักครับเพื่อนๆโดนนะ โดนกิ่งไม้หักทับนะครับ ตัวนี้ก็พันสองร้อยบาทครับใหญ่มากนะครับใครที่อยากได้โคนใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่คือราชินีนะครับเพื่อน ราชินีพันดอก สวยๆเลยทีเดียวอันนี้บ้านนาถังแก๊สนะครับเนาะเดี๋ยวก็สวยนะครับ บ้านนาทรงกระปุกลุก อืมใครใครที่ชอบรากผิวไหวแบบนี้โอ้โหเพื่อนๆผิวไหวดุจสายน้ำนะครับ ตัวนี้สวยนะครับเป็นพุ่มนะครับรากไม่มีคอ <laughs> นะครับรากรากแล้วก็มาที่ใบกิ่งเลย นะครับสวยครับตัวนี้คลาสสิกครับพันสองร้อยบาทเช่นกันครับ นี่ก็ เช่นกันครับบางก้านกล้วยดอกดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆบางก้านกล้วย คลาสสิกพันสองร้อยบาท สวยๆกันเลย นะครับ ก็มาเซตนี้นะครับเพื่อน ร้อยแปดสิบอีกเช่นเดิมครับ ไปถูอะไรน้องใบทำไมมันเหี่ยวงี้อ๋อไม่ได้รดน้ำ ครับร้อยแปดสิบครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านนานะครับ เพชรบ้านนาลาดตะขับนี้นะครับเนาะ ต้นละร้อยแปดสิบ รวมจัดส่งให้นะครับ ใครอยากได้ก็มารับไปเลี้ยงครับผม สวยๆ โอเคโอ้ตัวนี้อยากจะนำเสนอครับเพื่อนใครที่อยากได้ทรงจรวด ทรงจรวดตัวนี้สวยงามนะครับดอกดีนะครับดอกดีเลยทีเดียวนะครับใบสวย นะครับดอกจะเป็นแบบนี้นะครับทรงจรวดแบบนี้ ตัวนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเด้อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอย่างนอกป่านนี้ นะตัวนี้พ่อค้าจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้ครับ แต่เกิดลูกค้าสนใจเดี๋ยวพ่อค้าไปค้นมาให้ทุกตัวมีประวัติหมดนะครับ เขียนใส่บัญชีไว้ นะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร นี่ใครที่อยากได้กิ่งตอนราชินีสวยครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นเมืองคงราชินีนะครับเพื่อน จริงนะครับมันจะคล้ายมันจะเลื้อยผิวไหวคล้ายๆกับบ้านนานะครับ ราชินีแบบนี้ผมว่าคลาสสิกดีนะครับเป็นเมืองคงราชินี นะครับ หรือไม่ก็เป็นยักษ์ดำราชินีนะครับเป็นกิ่งนะครับเพื่อน สวยนะครับ กิ่งนี้โอ้โหใครอยากได้กิ่ง ราชินีที่เป็นกิ่งเลื้อยแบบนี้ครับเพราะว่าหายากครับเพื่อนผมมีสองกิ่งนะครับ ผมมีสองกิ่งคือกิ่งนี้ นะครับใครที่สนใจเอาไปเลี้ยงครับ กิ่งนี้ก็อยู่ที่หกร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนหกแปดศูนย์ ดูครับดูกิ่งมัน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ ที่เป็น ราชินีส่วนมากเราก็จะเจอแต่เป็นแบบนี้ นะครับ เจอแต่เป็นแบบนี้ นะครับ แต่นี่เป็นกิ่ง น่าจะเป็นกิ่งเมืองคงราชินีนะครับหรือไม่ก็ยักษ์ดำราชินีนะครับ แต่เป็นราชินีผสมแน่นอนครับ เพราะว่าดอกเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ดอกเดี๋ยวผมขอเด็ดดอกราชินี ราชินีมาให้คุณกาดู นี่คือดอกราชินีนะครับเพื่อน แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ไซส์ไซส์ดอกใหญ่ๆนะครับไซส์ดอกใหญ่ๆนะครับ ราคาดีครับเพื่อน สนใจ หกร้อยแปดสิบผมมีสองต้นนะครับ สองต้นอีกต้นหนึ่งอยู่ตัวนี้ นะครับใครชอบแบบนี้ ราคาเดียวกันครับผม สวยๆเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ไม่ไปนะครับใครที่อยากได้ ต้นนี้นะครับมา ต้นใหญ่นะครับ สูงเมตรยี่สิบเลยนะครับ แต่ดอกดีมากนะครับต้นนี้ดอกอยู่ทนนะครับ ข้อดีของไม้ปลอดสารพิษก็คือดอกไม่ค่อยหล่นจากจากต้นนะครับเนาะดอกก็จะมาเรื่อยๆแบบนี้เลย ดอกสวยครับต้นนี้ อืมใครอยากได้พัน หนึ่งพันสองร้อยบาทครับเงินใครอยากได้ต้นนี้ อืม สวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ สวยแล้วก็รวยมาก นะครับ นะครับ ดอกเป็นแบบนี้เลย โอ้ยสิบนาทีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อ่ะสาดสาดให้คุณค้าดูต้นไม้ก่อน ก่อนที่จะลาเพื่อนๆไปนะครับเนาะ เมื่อคืนนั่งจัดมุมนี้นะครับเพื่อน มุมนี้สวยๆนะครับ สวยๆจัดยังไม่เสร็จครับอีกมุมนู้นเดี๋ยวก็จัดต่อมาถึงตึ๊ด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 มุมนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จ นะครับ เสร็จได้ถ่ายรูปสวยๆเพื่อนๆสักทีนึงนะครับ มาดูบ้านนากันนิดนึงครับเพื่อน เกสรสวนมูรูแบบนี้อืนะครับ เกสรสวนมูรูแบบนี้สวยดีครับเพื่อน ใส่แบบนี้นะครับห้าร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อน รากตะขาบนะจ๊ะ ห้าแปดศูนย์กี่ดอกสวนมูรูแบบนี้เลยครับเพื่อน นะครับห้าแปดศูนย์นะครับ ส่วนไซส์เล็กนะ สี่ห้าศูนย์นะครับไม่ไม่ได้เล็กนะครับ อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับรากตะขาบทั้งนั้นนะครับเพื่อน รากตะขาบทั้งเพล นะครับ เกสรเป็นแบบนี้เลยครับอย่างที่เพื่อนเห็นเลย สวยครับใครที่ชอบเพชรบ้านนาที่เป็นรากตะขาบ ห้าร้อยแปดสิบบาท นะครับส่วนอยู่กระถางดินเผาหกร้อยแปดสิบบาทนะครับ กิ่งดีนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณที่ชมรับชมกันนะครับใครสนใจต้นไหนก็แคปมาแล้วก็ทักคุยกันครับสวัสดีครับ